เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ซะแล้ว <laughs> สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะใต้กับผมอีกครั้งนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็มากับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ซะแล้วนะทุกคนก็คือ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษค่อนข้างยาวนะทุกคนนะแต่ก็ผมเรียกง่ายๆว่าสไลม์นะทุกคนก็จะเรียกง่ายๆว่าสไลม์อะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะการ์ตูนสไลม์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ ก็แบบเฮ้ยต้องบอกเลยว่า อันนี้เป็น spin-off ของอนิเมะซีรีส์เรื่องสไลม์นะทุกคนก็เดี๋ยวใครชอบหรืออะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรีวิวซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้นะเพราะตอนนี้เข้าโรงแล้วทุกคนซึ่งอ่ะเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะเพราะวันนี้ที่ผมอัดคือวันที่ 16ทุกคนคือแบบวันนี้ก็ แอบพูดหน่อยแล้วกันเนาะไม่เป็นไรนะใช่ไหมก็คือ วันนี้ Ant-Man เข้านะทุกคนของ Marvel นะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยก็นั่นแหละครับสลามก็เข้าโรงแล้วทุกคนนะ ไปดูกันผมก็จะหาเวลาไปดูให้ได้อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะช่วงนี้ก็งานยุ่งอยู่เหมือนกันนะประมาณนั้น ก็จะไปดูกันแล้วก็อ่ะอย่ารอช้าทุกคน ไปดูตัวอย่างเลยดีกว่าโอ้แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าเป็นตัวอย่างแบบพากย์ไทยด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องขอบคุณช่องนี้เลยครับ Muse Thailand ตอนนี้ผมติดช่องนี้มากเลยนะครับในแบบว่าYouTube นะ YouTube แล้วก็แบบ ท่อสูบนะช่องท่อสูบแล้วกันทุกคนนะช่องในแพลตฟอร์มของท่อสูบที่ผมชอบเรียกนะจะได้ไม่โดนติ๊กติ๊กเขาแบบแบนนะทุกคนประมาณนั้น ไปดูกันเลยดีกว่า
เอาละงั้นก็ออกเดินทางมุ่งสู่ประเทศราชาได้ พวกเรามาเยือนประเทศราชาที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องสารพิษ นี่เป็นพิษจากสารที่ไม่พบในธรรมชาติ แปลกจริงๆ นั่นเองเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแผนการล้มเหลวไม่เป็นท่างั้นเหรอท่อไว้
ท่านโทวะทำงานเพื่อประชาชนโดยทุ่มเทด้วยชีวิตจริงๆ
ทำความปรารถนาของท่านผู้นั้นให้เป็นจริง
วงแหวนเวทโบราณ
กองทัพประเทศข้างเคียงเริ่มเปิดฉากโจมตีแล้วครับ
ชีวิตนี้ข้าขอคืนให้กับท่านโทวะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเนอะ
ร่างนั้นเป็นอะไรไปฮีโร่
อยากขอยืมพลังของทุกคน ไว้ใจข้าได้เลย
เป็นแค่จอมมารหน้าใหม่
ต้องรีบแล้ว องค์เทพีโปรดมอบพลังให้เราด้วย
เอาทั้งประเทศนี้ ให้เป็นเท่าทุลี
ฮีโร่
กลับมาซะท่านเท
ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยที่นี่ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว The Movie ภาคสายสัมพันธ์สีชาติ
เป็นไงบ้างทุกคนสนุกเนอะคือผมมาตื่นเต้นนะเพราะผมมาติดเรื่องนี้ต้องขอบคุณแฟนเหมือนเดิมเพราะแฟนผมเขาแบบเป็นคนดูการ์ตูนดูอนิเมะมากเขาติดมากแล้วเขาก็พาผมติดไปอีกในหลาย ๆ เรื่องที่ได้มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนี่แหละ ประมาณนั้นเลยนะแล้วก็สไลม์เนี่ยเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมก็ชอบมากๆเลยแหละใครที่ชอบผม Review Series แบบเนี้ยอนิเมะหรือก็ตามมาบอกได้ทุกคนนะเพราะแบบขับมาเวลดีซีเยอะมากเลยเนาะผมก็เลยแบบมา รีวิวอนิเมะกันดีกว่า แล้วช่วงนี้อนิเมะมาแรงมากทุกคนอย่างที่เห็นนะทั้งใน Netflix มีของอาจารย์อิโตจุนจิใช่ไหมอันนี้ก็มีสไลม์อีก แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยที่ก็จะเข้าโรงภาพยนตร์ด้วยนะทุกคนนะ เอ้าลืมบอกอย่างหนึ่งทุกคนว่าที่ผมอะ เลือก ตัวอย่างจากช่อง Muse Thailand อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งไปติดตามกันได้ทุกคนนะ ตอนนี้เขามียอดติดตามเป็นล้านแล้ว ก็เพราะว่า พากย์ไทยอ่ะจริงๆผมชอบดูแบบซาวด์แทร็กมากกว่าคือแบบพูดภาษาญี่ปุ่นเลยเนาะแต่ว่าที่เลือกเป็นพากย์ไทยและของเป็นของจากของ Muse Thailand เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะ เพราะว่ามันมีการแนะนำตัวละครต่างๆด้วยทุกคนแล้วก็รวมไปถึงเขาบอกรายละเอียดชัดเจนว่าจะเข้าโรงภาพยนตร์วันไหน แล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับอนิเมะเลยทุกคน คือตัวละครน่ะมาจากอนิเมะแน่นอนอยู่แล้ว แต่เนื้อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอนิเมะเลย เป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าถูกสร้างขึ้นมาใหม่เลยทีเดียวนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นน่ะใครที่ยังไม่เคยดูเมะเรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูย้อนใหม่ทั้งหมด ถ้าเกิดแบบว่า ไม่ได้ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าอยากดูอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสนใจก็คือไปดูในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะทุกคนนะเพราะเนื้อเรื่องมันไม่ได้ต่อกัน ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะ ก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ มาคอมเมนต์ไว้ได้ทุกคนนะใครชอบอนิเมะเรื่องนี้สไลม์เหมือนกันนะ ก็มาคอมเมนต์กันได้ทุกคนไปดูกันดีกว่านะ เจอกันครับ